มาแนะนำพระหลวงปู่โต๊ะที่ได้เช่านะครับ ก็มีพระปิดตายันดงเล็กนะครับ ปี 2521 นะครับ เนื้อใบลานนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อส้นดำนะครับ ตะกรุดเงิน1ดอกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพระศิวลีนะครับ เนื้อเกสรปี 2521 นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีพระจันทร์ลอยนะครับบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับ สภาพสวยนะครับ หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่จิมพีนะครับ แล้วก็เหรียญพระยศปี 18บล็อกมีดาวนะครับ ผิวสวยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญซองเดิมนะครับ ปี 2517 นะครับ เสมายันตรีนะครับ สภาพสวยซองเดิมนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ มีพระเครื่องหลวงพ่อโต๊ะจะขายนะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ ส่งรูปให้ดูได้นะครับ ตาม ID Line ด้านล่างนะครับ ก็ ยินดีรับเช่านะครับ ยิ่งสวยก็จะยิ่งได้ราคานะครับ ยังไงก็ส่งรูปมาให้ดูครับ สวัสดีครับ